สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมรายการครับวันนี้ได้เวลาแล้วครับ นักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ครับ เดินทางออกหาปลาแดดออกแล้วครับ มันมีเวียกมีงานครับนี่ทางเดินทางมาทางสุวรรณภูมินะครับ กูพะคนหน้าครับ สลายตาหยวกครับลำน้ำเสียวใหญ่ทางนี้ มาเบิ่งปลาขาวครับ ว่าสิหาปลาขาวขันสมปลา หาปลาใหญ่ปลาขาวปลากายปลาหยังเป็นลาบจังน้อยมาติดตามกับท่านผู้ชมครับ
โอ้เอาแล้วครับเนี่ยเอาแล้ว
ช็อตนี่
นักล่าย่ำนับเสียวใหญ่ ลากขึ้นฟังนะครับเนี่ย
หมานหมานครับ
โอ้ มันได้คนมาไหนเนี่ยคนมาทางไหนครับเนี่ย
คนสุรินทร์คนสุรินทร์
โอ้ ยคนตัวลิ้นมา
อีสานใต้
เมื่อไรครับอีสานใต้ครับโบดบานปัน
เดินปลาหยังครับนี่เพิ่นเดินปลาหยัง ปลาคุ้ม
ป่าแนวไหนครับนี่ป่าแนวไหนเบ้ยเบิ่งได้เข้าเนี่ย ตีบางต่างเลยโอ้
ปลาแม่น้ำมาจากแม่น้ำโขงบุญนะครับ
ย สุดยอดสุดยอด
พอได้อยากได้กิน
เอ อ
เอ้ย
เบิ่งเนี่ย
อีสานบ้านเฮา
สำคัญแหละครับเอาจานเอาถ้วยไปผองไว้เนี่ย ปีนเบิ่งหน้าพี่น้องเอ้ยหาอยากให้กินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ อ่า ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ นักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ครับแต่ละมือละเว้นเลยบ่ได้ไปหยังมาหยังนะครับนี่ หาหยาหางให้ง่วยคุ้ยแล้วก็มา ตึกแหน้ำลำเสียวนี่หัวหน้าเฮาจัดแล้วครับนี่ เบิดว่าเบิดมาแต่ทางสุรินทร์ว่าซั่นมาอยู่ทาง พี่ละกูก็สิงเฮาไปละ อ่า เกษตรวิสัยเราอยู่ท่าตูมมาซั่นครับเอา ตาทางนี้เนี่ยเป็นไงครับเพิ่นเอาแล้วนี่คิดว่าสิจัดนะเพิ่นว่าตาหมดเนี่ย
จัดอยู่ดอกครับเดี๋ยวใส่ต่อไปนี่ล่ะเดี๋ยว
จัดจัดด้วยกัน
เออ
อดใจรอดยังคอยทยอยกันไปทีมงานเนาะ
เออ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคู่คนคู่คน
มันกำลังเออ
อดใจรอจะจะข้าวก่อนเนาะอดใจรอจะครูนะครับ
กำลังขยายออกเดี๋ยวก็หมันคือกันล่ะ
คุณดังอยู่ทางคุณครับจ้าดังกระจายกันอยู่ทางคุณ แต่ว่าเดี๋ยวได้มองนี่มอง กักไว้นี่บ่อนปานนอนจอฮีแบะครับนั่น หยาบเงียบหยาบเงียบอยู่อ่ะ
ถือมองแล้ว
จังว่าติดตามครับคันได้ป่าใหญ่ก็ที่นำมาเสนอแจท่านผู้ชมล่ะครับอ่าติดตามเด้อฝากติดตามแน่พี่น้องเลย อ่าครับไปจวดน้ำเพิ่นจักหน่อยกัน
บ่มึงตะตีหนามันทรงๆไป
เรือเตียวเด้อจิเขาแซ่บปันเนี่ย
ตอนมือใจเจงจะสิไปยืนอยู่หม่องกลางมันเปลี่ยนเลย
อิ่มง่ายเด่น
ครับ
ใจติจ่องเงินเลยมันเปลี่ยนใจวานลงเลย
บักบัก
ส่วนเสเฮห้าครับวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับทีมล่านักขาลำน้ำเสียวใหญ่
บักนกก็คือกัน มาเลยครับมาเด้อจิงเขาเด้อ
กินข้าวกินน้ำนะครับนี่ตาเซียนเฮ็ดเนี่ยมื้อนี้เป็นพระเอกนะครับนี่สิบแปดโลนี่ครับปิดสกอร์ไปแล้วนะครับนี่ได้ฝากถังแล้วนะครับนี่
เพื่อได้ก็ดีใจเบิด
นี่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 ทีมทีมงานนี่ครับนี่เอาประสานลุงประสานนี่ คนรอเนี่ยนะโอ้ยเปิดตัวหนาโอ้
เมาแล้วเมาแล้ว
เมาแล้วครับนี่ เอา ครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งยอดร่วมครับพี่น้องครับนี่ยึดหลุมนี่มาเบิ่งนี่พลิกเบิ่งครับห่วงเข่าของเฮา เป็นไงครับยอดร่วมครับ
ไม่ได้
เออพี่อันนี้นะครับนี่ยังเหลืออยู่เด้พี่น้องเอ้ย คืนบ้างก่อนเออพี่อีกว่ามาแน่พี่เอาสร้างน้ำมาอีกวะนะ ลองบ้างรอดสถานการณ์ครับ
กินเหล้าได้เลยปลา
ครับมื้อนี้ปิดตะกอครับนักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ครับ
ที่บ่สูบบ่ได้เขาเด้
อ่าเบอร์หนึ่งนี่ครับนี่เบอร์หนึ่งครับนี่ นี่เบอร์สองครับนี่
เมื่อสุดท้ายนี่
นี่เขาต่อสารนี่เบอร์ทุดท้ายว่าซั่น
ว่าบ่เจ็บปวด
สมศักดิ์ของไงครับนี่
เฮ็ดไปไหม
ผู้นี้นะครับเบิ่งรายการนะครับนี่ผู้ใดว่าซาว่าคนเมากินเหล้าเอ่อตึกแหได้ว่าซั่นนะ นะครับนี่ครับ นักล่าทีมขาลำดับเสียวไงครับ ล่มไปแล้วครับนี่ นับเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
ก็มีหมู่อยู่เฮียน
อืมอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาใส่ลงไป
เจ็บเจ็บตะขอครับ หัวหน้าใหญ่ครับ
โอ้เจ็บยังเนี่ยเอาลงพุ่น
เอาสัมผัสหัวหน้าใหญ่กันนะ
มีแต่แกง
เหมือนสิพาทีมงานไปทางไหนครับหัวหน้าใหญ่เนี่ย
ไล่แถวบ้านกูสิงนครกูเอาบ่ละ
เออทางนครกูว่ามาตีนบ้านเราเขามานี่เนาะเอา
กูแถวบ้านเราเขาแถวคนละหน้าผาป่าใหญ่หลายๆ
เออ ปลาใหญ่หลายๆเอาติดตามด้วยพี่น้องนะติดตามตอนต่อไปครับ อ่าขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ อ่าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ